สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เจไม่ไหวหรอก
สู้ๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สไลด์นะครับ
Welcome to Japan. Nice to meet you.
สวัสดีครับ
Thank you very much.
ありがとう。
Today is the warm.
Yeah. มีเบียร์บ้าง นึกว่าตอนแรกนึกว่าเป็นแบบไดเรก วันวันสอง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
まだそこには出てないんですけど、飛行機の上からとか、
สมุย
คิดว่าหนาวไหม
ก็มันก็ไม่มีหลายที่ที่แบบเครื่องเขาเรียกจะสั่น
特にすることはないけど、でもまあ今回は初めてなので、まあ、遊んだりとか、まあ、生活は、まあ、これからどのように、まあ、
今回は彼女も一緒に来られて、同伴で来られたんですけど、なんかすごく有名な方だと聞いたんですけど、タイ。
すごい有名です。
ถ่ายที่เนี่ย เปิดเพื่อนไปหมดไอ้ ไอ้นนท์กับแอล
อ้อไม่เอาอ่ะ
เออ
มาเที่ยว
ไม่มี
จอดให้ถ่ายรูป
ได้ไง
ตื่นเต้น
อยากดูนะ
อยากมาลาไม่
ตัวอ่ะ
ไม่กี่บาท
ผมสวยเลย ไอ้ไอ้ บอกว่าแค่คน
คือไหนต้องลองดู ว่ามันจะหนาว โอเคโอเคโอเค โอเคไปหาก่อน
พร้อม ห้า สี่ สาม สองเป็นไงบ้างครับเจความรู้สึกแรกที่มาถึง ที่เมืองครับ
ครับ ก็ตื่นเต้นครับ ลงเครื่องบินอะไรก็เห็นหิมะ ผมเหมือนแบบเห็นหิมะครั้งแรก ปกติเห็นแต่แบบในหนังอะไรเงี้ย ก็รู้สึก ก็รู้สึกดี แล้วก็ ตื่นเต้นกระชุ่มกระชวยครับผม
อากาศเย็นอย่างนี้มันทำให้เราหวั่นๆอะไรบ้างไหมครับเจ
ยัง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 ตอนนี้รู้สึก มันยังมีความตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขอยู่ครับ
ประทับใจไหมครับมาครั้งแรกสื่อที่นี่ขอสัมภาษณ์เลยแล้วต้องสัมภาษณ์เรื่องอะไรบ้างครับเจ
ก็ประทับใจครับเหมือนคือคนที่นี่เขาเหมือนแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยที่ผมมาอะไรเงี้ย ก็เขาสัมภาษณ์เรื่องทั่วไปอะไรเงี้ยครับครับก็เรื่องว่าที่นี่อากาศหนาวแล้วรู้สึกไงได้เห็นหิมะมาญี่ปุ่นเอ่อเป็นครั้งที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้
อ่าได้ข่าวว่ามาที่นี่แล้วเจอยากจะซ้อมด้วยเป็นเพราะอะไรครับเจ
เพราะว่าเหมือนแบบ ผมก็หวั่นใจแล้วก็พี่แบงค์เขาหวั่นใจว่าผมมาเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแรงผมกำลังซ้อมกับทีมกำลังขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วพอมาอยู่นี่ถ้าเราไม่ได้ซ้อมอ่ะคือวันที่ยี่สิบสองเราแข่งเนี่ยคือแรงเราจะไม่มีอะไรเงี้ยครับ
ก็คืออยากจะซ้อมสักหลายๆวันก่อนด้วยดูแลร่างกายตัวเอง
ก็อาจจะแบบ ดูแลร่างกายตัวเองอะไรเงี้ยให้มัน มันอยู่ตัวอะไรเงี้ย
โดยรวมเดินทางทั้งวันเหนื่อยไหมครับวันนี้เจอสภาพอากาศแบบนี้ด้วย
ก็เหนื่อยมากตอนแรกอะผมนึกว่าแบบให้นั่งตรงเลยงั้นนั่งตรงมันยังแบบหลับยาวตอนนี้ต้องแบบนั่งมาเอ่อนานาโกย่ารอเครื่องอีกต้องสี่ชั่วโมงแล้วก็บินอีกก็มันทำให้เพลียครับ
ครับแต่สภาพอากาศไม่ใช่ปัญหาเลย
ยัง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 
อ่าแฟนบอลแฟนบอลเมืองทองหน่อยครับว่าตอนนี้เขากำลังติดตามดูเจอยู่แล้ว
เยี่ยมเลย ครับก็ขอบคุณแฟนบอลเมืองทองมากๆนะครับที่เหมือนแบบ support ผมมาตลอดตั้งแต่ ผมมาอยู่อะไรเงี้ยก็ ก็รู้สึก ภูมิใจที่แบบมีกองเชียร์ดีๆอย่างพวกเขาคอยสนับสนุนครับ